พร เธอมาได้ยังไง เธอเข้ามาได้ยังไง
ฉันเป็นห่วงคุณค่ะ
ฉันก็เป็นห่วงเธอ อยู่ที่นี่นะ อย่าไปไหนนะ พร ไปไหนอะ พรจะไปไหนพร พร พร พร
พร พร ฉันดีใจนะที่ได้เจอเธอ เป็นไงบ้าง เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม แขนซ้าย สำหรับสหัสชาติ ขาขวา สำหรับสมภพ ต่อไปจะเป็นอะไร ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันเป็นเรื่องจริง ฉันกลัว เธอแน่ใจเหรอ เธอรู้จริงๆเหรอ ว่าต่อไปฉันจะไม่เป็นอะไร หรือว่าที่เธอบอกฉัน เธอแค่ให้กำลังใจฉัน แล้ว เมื่อกี้เธอพยายามจะบอกอะไรฉัน เธอต้องเป็นกำลังใจให้ฉันนะพร ฉันจะสู้มัน ถึงแม้ว่าเวรกรรมมีจริงก็ตาม ไม่เป็นไร ฉันจะสู้มัน นับวัน ฉันก็ยิ่งรู้สึก ฉันรู้สึกว่าฉันขาดเธอไม่ได้พร
จนได้ เธอนี่มันตื้อจริงๆเลยนะ
อ้าว แหม่ม เข้าบ้านก่อนนะพร
ไม่นะคะ
แหม่ม
บ้านแหม่มนะ
นี่ทำไมคุณใจร้ายแบบนี้แหม่ม
แหม่มจำเป็นค่ะ ไม่งั้นชีวิตคุณก็จะแย่ลงไปกว่านี้ถ้าคุณไม่เลิกยุ่งกับคนพวกนี้สักทีอ่ะ
คุณสรุปอะไรแบบนั้น
อ๋อนี่ แหม่มสรุปเอาเองเหรอคะ คุณดูสภาพคุณก่อนสิชา แหม่มไม่รู้หรอกนะคะ ว่าอำนาจอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ลึกลับไสยศาสตร์อะไรของคุณที่มันเกิดขึ้นกับคุณนี่มันมีจริงหรือเปล่า แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ที่คุณยุ่งไอ้คนพวกนี้แล้วก็หมกมุ่นอยู่กับไอ้ยายเนี่ย สภาพคุณก็แย่ขึ้นทุกวันทุกวันน่ะ
ฟังเหตุผลบ้างนะแหม่ม
ไม่ฟังค่ะ คุณไม่ต้องมาหาเหตุผลให้กับเรื่องที่มันไม่มีเหตุผลหน่อยเลย ตัวคุณเองคุณยังอธิบายไม่ได้เลย แต่ถึงแม้ว่ามันจะมีเหตุผล มันก็ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าชีวิตคุณนะคะชา และมันก็ไม่สำคัญด้วย ว่าแหม่มจะใจร้ายหรือเปล่า แต่ต่อไปเนี้ย แหม่มจะไม่ยอมให้คุณแย่ลงแบบนี้อีกนะคะชา เข้าบ้าน ไปค่ะ
จะไปไหนพร แหม่ม ต้องให้เขาเข้าบ้านนะแหม่มนี่มันดึกมากแล้วนะ
ไม่ ชา
พร จะไปไหนอ่ะ ก็เธอบอกเธอจะช่วยฉันไง ชีวิตใครก็สำคัญทั้งนั้น ไม่ใช่เฉพาะฉันหรอก ชีวิตเธอก็สำคัญนะพร พร พร ไปไหนอะพร
ชา
พร เดี๋ยวพร
ชาคะ
พร
ชา
รอเดี๋ยวพร พร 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 พร
ฉันรู้ตัวดี ฉันคงได้เพียงแค่เก็บมันไว้ ไม่มีหวังได้พูดอะไรกับเธอ กับความรักลึกซึ้งในใจนับวันมันยิ่งล้นเอ่อ เธอไม่เคยจะรู้เลยใช่ไหม ทั้งที่แววตาฉันเคยพูดคำต่างๆไปแล้ว บอกเธอแล้ว ฉันรักเธอมากแค่ไหน สบตาฉันแค่เสี้ยวนาทีแค่เธอมองลึกลงไป เธอก็คง